เรียกได้ว่าสามารถคว้าแชมป์โลก สอง กติกาของศึก ONE Championship ค่ะสำหรับซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าหรือเป๊ปซี่มนัชชัยเอี่ยมสิริที่ไฟต์ล่าสุดค่ะซุปเปอร์เล็กเนี่ยสามารถเอาชนะน็อกโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ไปได้ นักชกชาวอังกฤษค่ะภายใน สี่สิบเก้า วินาทีเท่านั้นทำให้ตอนนี้ค่ะซุปเปอร์เล็กเนี่ยขึ้นหิ้งยอดมวยแถวหน้าของเมืองไทยไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยด้วยวัยเพียงแค่ ยี่สิบเก้า ปีเท่านั้นค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้เองค่ะทางด้านซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าเนี่ยเพิ่งเจอกับดราม่าค่ะเพราะว่าเลิกลากับอดีตภรรยา ซึ่งเป็นการจบที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ค่ะเหมือนว่าฝ่ายหญิงเนี่ยจะมีการออกมาแฉในทำนองที่ไม่ดี แต่ว่าทางด้านซุปเปอร์เล็กเองค่ะก็เรียกได้ว่าลอยตัวเหนือดราม่าไม่ได้ออกมาสนใจดราม่าใดๆจนดราม่าดังกล่าวเนี่ยเงียบหายไปในที่สุดค่ะ ล่าสุดค่ะต้องบอกว่าหลังจากซุปเปอร์เล็กคว้าแชมป์มวยไทยรุ่นแบนตัมเวทมาครองได้ค่ะเจ้าตัวก็ได้เปิดตัวสาวสวยข้างกายคนใหม่แล้วเป็นที่เรียบร้อยค่ะโดยสาวสวยคนนี้ค่ะต้องบอกเลยว่ามีชื่อว่าน้องแบมสิริวิมลงอยสูงเนินแถมดีกรีของเธอคนนี้ค่ะไม่ธรรมดาเพราะว่าเจ้าตัวค่ะเพิ่งคว้าตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับสองในการประกวดนางสาวเกษตรวิสัย สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จังหวัดร้อยเอ็ดมาครองค่ะแถมฝ่ายหญิงเองค่ะต้องบอกว่ามีการออกมาโพสต์คลิปที่ตัวเธอเนี่ยขึ้นไปร้องเพลงและทางด้านแฟนหนุ่มค่ะอย่างซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าได้หอบดอกไม้ไปเซอร์ไพรส์กลางเวทีด้วยเรียกได้ว่าความรักในครั้งนี้ของซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าแล้วก็สาวแบมค่ะหวานสุดๆเลยค่ะแถมแฟนๆเองหลังจากที่ทางด้านซุปเปอร์เล็กเนี่ยได้ออกมาเปิดตัวแฟนสาวสวยก็เข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นเลยทีเดียวค่ะ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์